ข่าว BMC NEWS โครงการเติมความสุข บรรเทาความทุกข์ด้วยการแบ่งปัน เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เวลา 10 นาฬิกา ท่านพิษณุ ทิพย์รอด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดนนทบุรี และมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี ได้จัดโครงการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี เติมความสุขบรรเทาความทุกข์ด้วยการแบ่งปัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โดยได้รับเกียรติจากท่านสิทธิศักดิ์ วนะชกิจ อธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวของเยาวชน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนที่ได้รับจากวิกฤตการณ์โควิด-19 ในการนี้ท่านอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวได้กรุณาให้สัมภาษณ์ในรายการของสถานีโทรทัศน์ BMC TV เกี่ยวกับกิจกรรมและการดำเนินงานต่างๆของศาลเยาวชนและครอบครัว ที่จำต้องควรชี้แจงให้ประชาชนทั่วไปทราบ เพื่อการประสานติดต่องานด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง ภัคพร เดชจันทวิมลอ่าน
คือในวันนี้ผมก็คงไม่ได้มาคนเดียวนะฮะทางซ้ายมือผมก็เป็นท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว จังหวัดนนทบุรีท่านขวามือผมก็เป็นท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงนนทบุรีและท่านประธานผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีท่านสวมหมวกอีกใบหนึ่งประธานมูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีด้วย ที่สำคัญที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีได้จัดขึ้นในวันนี้ซึ่งผมจะเรียกชื่อย่อๆว่าเป็นโครงการกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน นะครับ ที่มาของโครงการนี้เนี่ยเป็น เรื่องที่สืบเนื่องมาจากสำนักงานศาลยุติธรรม ได้มีหนังสือแจ้งเวียน มายังศาลยุติธรรมชั้นต้นทั่วประเทศ ขอความร่วมมือว่าหากศาลใดมีความพร้อม นะครับในช่วงที่เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพหรือวันเกิดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันที่ 3 มิถุนายน 2563 ก็ขอให้ศาลแต่ละศาลจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติหรือกิจกรรมอื่นๆหลักเกณฑ์ก็คือเราก็คัดเลือก ครอบครัวเด็กและเยาวชนซึ่งต้องหาคดีในศาลประมาณ 100 ครอบครัว รวมแล้วก็เกือบ 120 ครอบครัว จากครอบครัวที่ประสบความเดือดร้อน ยากจนนะฮะ มาเข้าสู่โครงการ เราก็จัดหาคล้ายๆกับเป็นถุงยังชีพถุงแบ่งปัน ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำปลา น้ำดื่ม มาม่า แล้วก็มีข้าวกล่อง2กล่องมีค่าพาหนะอีก200เหตุที่มีค่าพาหนะเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องเดินทางมาไกล นะเราก็เห็นใจว่าก็ต้องเสียค่ารถค่าลา มาเพื่อจะรับของแล้วต้องเสียเงินเอง ก็รู้สึกใจเขาใจเราก็มีค่าพาหนะ ติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ก็จะรู้สึกว่าศาลนั้น ได้มีความห่วงใย อันนั้นคือกิจกรรมที่เราทำ